อ่ะมาที่เรื่องของผมบ้าง ผม
หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆอ่า
ผมไม่ชินเลยฮะ แต่ผมต้องบอกก่อน ว่าเรื่องที่ผมเรื่องที่ผมเอามาเล่าเนี่ย
อืม
ผมไม่ได้เตรียมเอง
แค่นี้ก็พอเท่านี้ก็พอ
แค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอโอเคครับ
ครับ
คือเรื่องราวเนี้ยก็ เกิดขึ้นในค่ำคืนหนึ่ง
อืม
ของวันที่สิบเอ็ดตุลาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้านะฮะ
ครับ
วันนั้นเนี่ยมันมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นโชเฟอร์
อืม อืม
ขับแท็กซี่อยู่ที่
เฮ้ยจริงเหรอมันก็คล้ายๆกับเรื่องผมเหมือนกันนะ
คล้ายๆกันแต่ผมเช็คชื่อแล้วไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน
เออ โอเค
มีชายคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนขับแท็กซี่ครับ
อืม
อยู่ในซานฟรานซิสโก
ครับ
คนนี้ชื่อว่าคุณพอลลีสไตน์
อืม
เขากำลังขับรถกลับบ้าน ระหว่างทางเนี่ยเขาผ่านถนนเส้นหนึ่งชื่อว่าถนนเกียรี่สตรีท
อืม
เขาก็พบกับผู้โดยสารผู้ชายคนหนึ่ง มาโบกรถเขา จากบริเวณนั้นนะเป็นบริเวณ downtown คือคลาคล่ำมีคนเยอะหน่อยอะไรเงี้ยช่วงเวลาราวๆสามทุ่มครึ่ง
อืม
คุณพอลเนี่ยก็ตัดสินใจรับผู้โดยสารเนี่ยขึ้นมาที่รถของตัวเอง
อืม ครับ
โดยเขาก็บอกว่า ปลายทางที่เขาจะต้องไปส่ง ชายคนนี้ มันคือบ้านหลังหนึ่งในย่านย่านหนึ่งที่ชื่อว่า Presidio Heights
อืม
เป็นย่านที่ขึ้นชื่อเรื่องหรูหรา
อืมญาติคนรวยเออ
เป็นย่านคนรวยเออคนอยู่แถวนั้นคือคนรวยหมดเลยหรูหรามาก
ครับ
ปกติแล้วอะครับคุณพอลอะจะจะเลิกงานในช่วงเวลาประมาณเนี่ย
อืม
คือประมาณว่า พอถึงประมาณสามทุ่มรับผู้โดยสารคนสุดท้ายขึ้นมาแล้วก็จะเลิกขับและกลับบ้าน
อืม
จึงเป็นไปได้ว่าผู้โดยสารคนนี้ที่ไปส่งอ่ะ น่าจะเป็นการรับผู้โดยสารคนสุดท้ายของวันนี้แหละ
อ่า
เออ แต่ว่าสิ่งที่คุณพอลเองไม่สามารถคาดคิดได้เลย
อืม
คือผู้โดยสารคนนี้จะเป็นผู้โดยสารคนสุดท้ายในชีวิตเขา
ไอ้เหี้ย
เพราะว่าชายปริศนาที่อยู่กับเขาที่เบาะหลังเนี่ย
ครับ
เขาเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่น่ากลัวที่สุดคนหนึ่ง
อ่า อืม
ในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา
อ่าฮะ
ต่อจากนั้นนะครับ คุณพอลอ่ะขับรถมาถึงบริเวณหัวมุม
อืม
ของแยกวอชิงตันแอนด์เชอรี่
ครับ
ผู้โดยสารคนนั้นน่ะที่อยู่ที่เบาะหลัง ก็หยิบปืนเก้ามมออกมา
อืม
แล้วก็ยิงคุณพอลจนเสียชีวิต
อืม
หลังจากนั้นนะครับตำรวจท้องถิ่นก็ได้รับรายงานเรื่องนี้
อืม
แล้วก็มาตามตัวนายตำรวจฝีมือดีคนหนึ่ง
อืม
มาตรวจสอบคดีนี้ถึงหน้าถึงหน้าไซต์
หน้าที่เกิดเหตุเลย
ใช่ที่ภาคสนาม นักสืบคนนี้ครับก็จะเป็นคนที่เราจะเล่าถึงใน episode นี้
อืม ครับ
ชื่อว่าคุณ Dave Toschi คุณเดฟอ่ะเคยบอกว่า คืนวันนั้นน่ะคือจุดเริ่มต้นของภารกิจที่ ยากลำบากแล้วก็ท้าทายที่สุดในชีวิตของเขา
อืม ครับ
แล้วก็ยังทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลด้วย
อืม
คุณเดฟอ่ะ เขาให้สัมภาษณ์เล่าย้อนถึงคืนวันนั้นบอกว่าคืนนั้นอ่ะ ตอนที่เกิดเหตุนี้ขึ้นเขาอยู่ที่บ้าน
อืม
แล้วก็หลับไปแหละ
อืม
คือเข้านอนไปเรียบร้อยตอนนั้นเวลาประมาณสองทุ่ม
เฮ้ย นอนเร็วจัง
ก็คือเป็นคนเป็นคนนอนเร็วเป็นคนนอนเร็ว
<chuckles> อนามัยเหมือนกันนะ เออ
คือสองทุ่มเรานี่ยังทำบ้าบออยู่เลย
เออยังอยู่ออฟฟิศอยู่เลย
ยังกินข้าวอยู่เลย
เออ
เออ แต่ปรากฏว่าเขาก็ถูก พนักงานโทรศัพท์มาปลุก
อืม
ตอนประมาณสี่ทุ่ม
ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าเดฟเดฟคือตอนนี้มีเรื่องเกิดขึ้นแถวแถวเพรสซิดิโอนะ
อืม ครับ
คนขับรถถูกยิงเข้าที่หัว จากนั้นเดฟก็เลยรีบแต่งตัวขับรถออกจากบ้านไปที่เกิดเหตุเลย
อืม
เดฟเขาเล่าว่าพอไปถึงจุดเกิดเหตุอะครับ บนแท็กซี่มันเลือดมันเยอะมากเลย
อืม
แล้วในตอนแรกเขาก็คิดว่าอันนี้มันอาจจะเป็นคดีปล้นทรัพย์ก็ได้คือไม่ซับซ้อนมาก
อา
คือมีคนอยากได้เงินแท็กซี่แล้วก็เลยมายิงฆ่าแล้วก็เอาเงินไป
ซึ่งการที่เขาสันนิษฐานแบบเนี้ย แปลว่ามันอาจจะเกิดคดีแบบนี้บ่อย ยิงแท็กซี่เพื่อปล้นชิงทรัพย์
เป็นไปได้
อะไรเงี้ยเนาะ
อ่ะก็เป็นไปได้เป็นคดีที่แบบไม่ซับซ้อนอะไร
ครับ
แถมอันนึงที่สำคัญคือมันมีพยานที่เห็นเหตุการณ์นี้ด้วย
อืม
เห็นเหตุการณ์ว่าตัวคนร้ายอ่ะหลบหนีออกไปจากพื้นที่
อืม
รวมถึงมีลายนิ้วมือของคนร้ายด้วยซ้ำ
ครับ
คือในรถแท็กซี่เนี้ยมันมีเลือดของโชเฟอร์
อืม
แล้วหลายๆจุดในรถคันนี้มันก็มีลายนิ้วมือเปื้อนเลือดติดอยู่เหมือนกัน
อืม
เช่นบริเวณเบาะบริเวณประตูของรถ คุณเดฟก็เลยคิดว่าคดีนี้ไม่น่าจะยาก
เออ สืบลายนิ้วมือไปเดี๋ยวก็เจอ
ไม่เออไม่ยากคือหลักฐานเยอะคนเห็นก็มีลายนิ้วมือก็มีสืบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอแหละ
อืม อืม
ไม่ซับซ้อนอะไร
ครับ
แต่ปรากฏว่าครับ เวลาผ่านไปถึงวันที่สิบสามตุลาคมหรือว่าสองวันหลังจากเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น
อืม
มันมีจดหมายฉบับหนึ่ง ส่งไปที่ออฟฟิศของหนังสือพิมพ์ San Francisco Chronicle
อืม
จดหมายฉบับนั้นเนี่ย เป็นข้อความที่เขียนถึงคดีที่เกิดขึ้น
อืม
โดยคนที่เขียนส่งจดหมายมาบอกว่า เขาเนี่ยแหละ คือคนที่ลงมือสังหารโชเฟอร์แท็กซี่คนดังกล่าว
เออ
และในกล่องจดหมายก็มีเศษผ้าเปื้อนเลือดของเหยื่อ ที่คนร้ายตัดออกมาด้วย
อืม
เพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาเองอ่ะ
เป็นคนฆ่าจริงๆ
เป็นคนก่อเหตุตัวจริง
อืม
แถมยังขู่ด้วยครับว่าเขาจะไม่หยุดก่อเหตุ
อืม
โดยที่เหยื่อรายต่อไปอาจจะเป็นเด็กๆที่อยู่บนรถรับส่งของนักเรียนสักแห่งหนึ่งก็ได้
โอ้โฮ
คือมึงเหี้ยมมาก
เออ
อำมหิตมาก แล้วสิ่งที่ทำให้นักข่าวแล้วก็ตัวนักสืบอย่างคุณเดฟตกใจมากกว่านั้นน่ะ
อืม
คือจดหมายฉบับนี้ครับ ขึ้นต้นด้วยประโยคว่า This is Zodiac speaking
อืม
ซึ่งทำให้พวกเขารู้เลยว่าฆาตกรที่เขากำลัง ดีลอยู่ด้วยเนี่ย มันไม่ใช่โจรทั่วไป
แต่เป็น
แต่เป็นฆาตกรต่อเนื่องอย่าง Zodiac Killer
ครับ
ชื่อก้องมากๆ
แสดงว่าตอนนั้นน่ะมันมีคดีก่อนหน้านี้ของ Zodiac อยู่แล้ว
ใช่แล้วก็
อืม
Zodiac Killer ตอนนั้นคือเรียกว่ากำลังกำลังจู่โจมสังคมสหรัฐอยู่
อืม
อืม หลังจากที่เดฟได้อ่านจดหมายฉบับนั้นนะครับรวมถึงก็ได้ตรวจสอบข้อมูลต่างๆจากเจ้าหน้าที่ภาคสนามที่รวบรวมเข้ามาจะพูดเรื่องแบบรูปแบบการก่อเหตุเป็นแบบไหนรูปพรรณสันฐานของคนร้ายที่พยานเล่ามาเป็นยังไง
อืม อืม อืม
ก็ยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าตัวการของเรื่องนี้คดีนี้มันคือ
อืม
Zodiac Killer จริงๆ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นน่ะ Zodiac Killer ฆ่าคนไปประมาณ สี่ห้า คนแหละ
ก็คือเป็นเรื่องร้ายแรง เป็นสิ่งที่ถ้าเจอว่าเขาไปฆ่าคนที่ไหนเนี่ยต้องรีบไปจัดการที่นั่น
ใช่ ใช่ใช่แล้วเดฟก็เลยเริ่มการสืบสวนเรื่องนี้มาเป็น
อืม อืม
detective
ครับ
ที่
รับผิดชอบคดีนี้
รับผิดชอบคดีของ Zodiac Killer
อืม
เขาเริ่มในฐานะแรกก่อนคือเป็นรับผิดชอบคดีการเสียชีวิตของพอลสไตน์ก่อนคือโชเฟอร์แท็กซี่คนเนี้ย
อือฮึ ครับ
แล้วเขาก็ไปพูดคุยกับพยานที่อ้างว่าพบเห็น Zodiac Killer ตอนที่เขาก่อเหตุนี้ขึ้นนะซึ่งพยานน่ะเป็นวัยรุ่นสามคน
อืม อืม
ที่อาศัยอยู่บริเวณฆาตกรที่เขายิงคุณพอลสไตน์เนี่ย
อืม
พยานก็บอกครับว่าในวันนั้นน่ะเขาเห็นชายผิวขาวคนหนึ่ง
อืม
อายุราวๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน
อืม
ใส่ชุดโทนสีมืดๆคนนี้ชายคนนี้รีบวิ่งออกมาจากที่เกิดเหตุแล้วก็หนีไปบนถนนใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุ
อืม
แล้วก็หายไป
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้เดฟโกรธมากๆเลยคือในคืนนั้นน่ะมันมีการเหมือนวิทยุแจ้งข่าวกันในหมู่ตำรวจนะครับ
อืม
ตำรวจลาดตระเวนที่คอยขับตรวจตราอยู่ในเมืองว่าให้มองหาผู้ต้องสงสัยที่มีรูปพรรณสันฐานแบบที่รับข้อมูลมาเนี่ยนะ
อืม
เนี่ยเป็นแบบผู้ชาย
ผิวเป็นคนขาว
อายุผิวประมาณนี้เออ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ
ใช่สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันมีตำรวจสายตรวจอยู่คู่หนึ่งที่เขายอมรับ
อืม อืม
ว่าขับผ่านผู้ชายลักษณะประมาณนี้
อา
แต่ว่าไม่ได้ตัดสินใจเรียกตัวมาพูดคุย
เพราะว่าอะไรอะ
เพราะว่าเขานึกว่าชายผู้ต้องสงสัยอ่ะเป็นคนผิวดำ
อ้าว
ไม่ใช่คนผิวขาว
อ๋อ นี่คือ ก็คือ racist
ใช่
เออ
ใช่คือเขาคิดไปก่อนว่าอ๋อถ้ามีคนยิงกันแล้วสันฐานจะน่าจะเป็นรูปคดีน่าจะเป็นการปล้นทรัพย์อ่ะ
อืม อืม
เขาคิดไปก่อนว่านี่คือคนดำ
โอ้โฮ ก็ ก็เหี้ยอยู่
เออ
เออ
แล้วมันก็เลยทำให้ผู้ต้องสงสัยที่คิดว่าเป็น Zodiac Killer ที่
ลอยนวลไปได้
เออที่เป็นคนขาวอ่ะ
อืม
เขาลอยนวลไปได้
อืม แต่ก็ไม่ได้มีอะไรการันตีแหละว่าเป็นคนคนเดียวกันแต่แค่ว่า
ว่าจะใช่
มันน่าเสียดายว่าถ้ามันใช่อ่ะ
เออ
มันจะแบบมันคือการปล่อยคดีปล่อยฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่งที่อุกอาจมากๆไปอ่ะ
ใช่คืออย่างน้อยถ้ามันมีโอกาสเรียกมาคุยอ่ะ
อืม
เขาอาจจะเป็นพยานอีกคนได้หรือเขาอาจจะเป็นคนร้ายก็ได้
เออ ครับ
เออมันมันสามารถเสริมความน่าเชื่อถือในคดีนี้ได้มากกว่านั้นนะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามครับนักสืบเดฟแล้วก็เขามีคู่หูอยู่คนหนึ่งชื่อว่าคุณบิลอาร์มสตรอง
ครับ
สองคนนี้เขาก็ทำงานด้วยกันแล้วก็ไม่ได้ละความพยายามแต่อย่างใด
อืม
เขาไปคุยกับพยานที่บอกว่าเห็นใบหน้าแล้วก็รูปร่างของ Zodiac Killer เนี่ย
อืม
ต่อจากนั้น
อืม
คือแม้ว่าพยานจะไม่เห็นหน้าคือเห็นหน้าคนร้ายไม่ชัดนะเพราะว่ามันมืดแล้วตอนนั้นก็แสงไฟก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ย เดฟก็ได้ประกอบร่างข้อมูลต่างๆครับทั้งข้อมูลเก่าข้อมูลใหม่ของ Zodiac Killer คือตอนนั้นเขาก่อคดีมาประมาณหนึ่งแล้ว
อืม
ทำให้ศิลปินเนี่ยสามารถสเกจ
อืม
หน้าของ Zodiac Killer ได้สำเร็จ
ครับ
แล้วก็หน้าเนี้ยน่าจะเป็นหน้าใบหน้าแรกที่ค่อนข้างชัดเจนที่สุด
อืม
ของ Zodiac Killer คนนี้
อือฮึ
แล้วหน้าเนี้ยครับก็ยังเป็นใบหน้าที่ทำให้ตำรวจออกใบแจ้งเตือนผู้คนในซานฟรานซิสโกได้ว่าเนี่ยคือฆาตกรต่อเนื่อง
อืม เป็นภาพที่ถ้าใครเป็นแฟน True Crime ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยนะ
ใช่ใช่เป็นภาพที่โด่งดังที่สุดของเขาแล้วกัน
อืม ครับ
ทีเนี้ยครับไอ้โปสเตอร์ตามล่าตัว Zodiac Killer เนี่ย
อืม
ที่ทีมของนักสืบเดฟทำออกมาก็ถูกกระจายไป
อืม
ทั่วซานฟรานก็ช่วยให้ตำรวจในรัฐเนี่ยสามารถเรียกตัวผู้ต้องสงสัยที่หน้าตาคล้ายๆ
อืมอืมอืม
กับในรูปภาพเนี่ยมาสอบปากคำได้ถึง สองพันห้าร้อย คน
โอ้โห
ในปีเดียวด้วยนะ
เออ ซึ่งเยอะมากและขยันมาก
ใช่คือเยอะมากๆแล้วแล้วโหตีเป็นวันนี่หนึ่งวัน
อืม หนึ่งวันแบบ
สอบปากคำหลายคนมากเลยนะ
เจ็ดแปดคนน่ะ
ใช่
อืม
ถือว่าในปีนั้นนะเป็นการปูพรมเพื่อจับตัว Zodiac Killer ให้ได้เลย
อืม
แล้วตรงนี้ครับมันก็มีคนวิเคราะห์กันว่าถึงแม้ว่าการกระจายกำลังไปตามหา Zodiac Killer
ครับ
จะไม่สามารถนำตัวคนร้ายตัวจริงมาลงโทษได้คือทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้เนาะ
อืมยังเป็น unsolved อยู่อืม
ว่าตัวจริงของเขาอะคือใคร แต่ว่ามันก็ทำให้ตัวของ Zodiac เองอะต้องระมัดระวังในการก่อเหตุมากขึ้น
ครับ
แล้วทำให้การก่อเหตุเขามันยากขึ้นมากๆ
สิ่งนี้มันก็จะวัดผลจากการความถี่ของการก่อเหตุที่น้อยลง
ใช่ใช่คือเปรียบเทียบสภาพคือมันเหมือนว่าปิดปากแผลชั่วคราวอ่ะอย่างน้อยไม่ให้เลือดมันไหลไปมากกว่านี้หรือแผลมันใหญ่ไปมากกว่านี้ครับ
อืม อืมอืม ครับ
ความสูญเสียมันก็มันก็ไม่เยอะไปกว่านี้
อืม
ทีนี้นักสืบเดฟเขาก็ยังไม่หยุดอยู่แค่เรื่องนี้ครับ
อืม
ภาพสเก็ตก็ไปแล้วแต่ว่าเขาทำงานอีกหลายๆอย่างเพื่อประกอบข้อมูลเกี่ยวกับคนร้ายโซดีแอคเนี่ยให้ได้
อืม
เช่นเขาไปตรวจสอบเรื่องกระสุนปืนที่คนร้ายยิงใส่โชเฟอร์
อืม
แล้วก็เขาไปพยายามทำข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธที่ตัวโซดีแอคเองเนี่ยใช้
อืม ครับ
แต่ว่าข้อมูลเหล่านั้นน่ะก็ไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่เกี่ยวกับการทำ
อืม
profiling ของโซดีแอค
อืม
แต่ว่าสิ่งที่พอจะสรุปได้อะครับมันคือโซดีแอคเป็นคนที่เปลี่ยนวิธีการใช้อาวุธและก็รูปแบบการก่อเหตุอยู่บ่อยๆเออก็เรียกว่าเป็นคนที่ซับซ้อนคนหนึ่งเลยอะ
อืม อืม
จากเดิมที่เคยก่อเหตุในที่แจ้งเขาก็ใช้ใช้เชือกเป็นอาวุธก็เปลี่ยนมาเป็นปืน
อืม
เออเปลี่ยนสถานที่ก่อเหตุอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ตามจับได้ยาก แล้วสิ่งหนึ่งอะครับที่เดฟได้เรียนรู้ก็คือ Zodiac อะ ชอบติดตามข่าวสารของตัวเอง
อ่า
เออตาติดตามข่าวตัวเองแทบจะตลอดเวลาเพราะนั้นเขาก็เลยรู้ว่า ตัวเขาเองอะต้องเปลี่ยนรูปแบบการก่อเหตุแบบไหนบ้าง
อืม
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสับสน
อืม
เออตามจับไม่ได้ว่านี่มันเป็นฝีมือใครเป็นฝีมือมึงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออซึ่งเราไม่รู้ว่าที่เขาทำแบบเนี้ยเพราะว่าต้องการที่จะให้ตำรวจจับไม่ได้หรือเพื่อความ
อืม
สนุกส่วนตัว
ใช่
ที่ตำรวจแบบเล่นไปตามเกมเขาหรือว่าแบบเล่นเออเหมือนเต้นอยู่บนฝ่ามือเขาอะ
ใช่ ใช่ซึ่งมันก็แบบน่าสะพรึงกลัวไปคนละแบบ
เออเออ
เออ อ่ะแล้วพอพูดถึงเรื่องนี้ครับมันก็มันก็เลยส่งผลต่อวิธีการทำงานของนักสืบเดฟ
ครับ
มันคือว่าเดฟก็รู้แหละตระหนักอยู่ในใจตลอดว่าไอ้
อืม
Zodiac เนี่ย ชอบตามข่าวตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวเดฟเองก็เลยจะค่อนข้างระมัดระวังการให้ข่าวหรือการออกทีวีมากๆแล้วสิ่งที่เดฟทำก็คือมักจะพูดผ่านสื่อในแบบที่ไม่ให้ผู้คนหวาดกลัว Zodiac มากเกินไป
อืมอืม
มากกว่าที่เป็นอยู่เพราะว่านับถึงตอนนี้ เขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ลงมือฆ่าคนมาแล้วประมาณ ห้าหก คนนะ
อืม
เออแล้วเขาก็รู้ว่าสิ่งนี้ เข้าทางของ Zodiac Killer แน่นอน
อืม
เพราะว่า ยิ่งคนหวาดกลัวมากอ่ะ
มันยิ่งชอบ
ฆาตกรก็ยิ่งชอบยิ่งออกข่าวมากยิ่งโด่งดังมากมันก็จะยิ่งชอบ
อืม ครับ
สิ่งที่เดฟทำก็คือเขามักจะไปพูดออกสื่อในมุมแบบ empower ประชาชนในเมือง
เออเออ
เออว่า ให้ทุกคนน่ะรู้สึกมีส่วนร่วม
อืม
รู้สึกฮึกเหิมที่จะมาร่วมกันจับฆาตกรต่อเนื่องคนนี้ไปด้วยกัน
อืม อืมอืมอืม
เออคือแบบ มึงไม่มีมึงไม่มีอำนาจไปกว่าประชาชนหรอก
ใช้พลังมวลชนเขาสู้
ใช่ใช่
อืม
แล้ววิธีการหนึ่งที่ที่คุณเดฟใช้บ่อยๆ
อืม
ก็คือบอกว่า เราทุกคนน่ะสามารถช่วยตำรวจได้ เพราะว่าฆาตกรต่อเนื่องอ่ะ มันอยู่ได้แค่คนเดียว
อืม
มันอยู่ตัวคนเดียว
อืม
แต่ว่าสังคมทุกคนต่างหากที่มีจำนวนเยอะกว่าแล้วก็สามารถรวมพลังกันจับตัว ไอ้คนเลวคนนี้มาลงโทษได้
เออเออเออ
อืม
ซึ่งก็เป็นวิธีที่น่าสนใจนะ
ใช่
มันคือเหมือนแบบเป็นใช้ใช้ความเป็นแบบตาข่ายคนอะ
ใช่ ใช่ใช่
ตาข่ายล้อมเมืองที่แบบว่าอ่ะถ้าใครทำอะไรถ้าทุกคนรู้สิ่งนี้ aware สิ่งนี้แล้วคอยจับตามองถึงเนี้ย
อืม
ฆาตกรก็จะทำอาชญากรรมได้ได้ยากขึ้น
เออแล้วเรารู้สึกว่าเขาเขาฉลาดมากๆอ่ะเพราะว่าตอนนี้หน้าของ
อืม
Zodiac ที่ถูกสเก็ตอ่ะมันถูก
อืม
แพร่กระจายไปในไปในสื่อแล้ว
ครับ
เออแล้วคนก็เริ่มคุ้นๆหน้าเขาอะแทนที่จะให้งานมันอยู่แค่ในมือตำรวจอะ
อืมอืมอืม อืม
ให้ทุกคนคอยสอดส่องด้วยกันดีกว่าอาจจะอาจจะง่ายขึ้น
อืม
ทีนี้ครับ เดฟและคู่หูของเขาคุณบิลเนี่ยก็ทำงานหนักมาตลอด
อืม
มีสิ่งหนึ่งที่คุณเดฟจะทำเสมอๆหลังจากที่เข้ามารับผิดชอบคดีนี้คือทุกวันที่สิบเอ็ดตุลาคม หรือเป็นวันเกิดเหตุ
ครับ
เดฟจะขับรถมาที่แยก Washington and Cherry เนี่ยเพื่อมารำลึกถึงเหยื่อที่ถูกฆ่า
อืม อืม
พร้อมกับพยายามคิดหามุมใหม่ๆว่า เขาแล้วก็ทีมงานตำรวจเนี่ยจะหาทางจับตัวไอ้ฆาตกรเนี่ยยังไงได้บ้าง
อืม
รวมถึงตั้งคำถามกับตัวเอง ว่านี่เขาทำพลาดอะไรไปหรือเปล่า
อืม ยังมีอะไรที่เขาแบบ ไม่ได้คิดถึงมันหรือเปล่า
หลงเออหลงหูหลงตาตรงไหนไปหรือเปล่าถึงทำให้เขายังจับตัว Zodiac มาไม่ได้สักที
อืม
พูดให้ง่ายที่สุดคือสุดท้ายแล้วเดฟไม่สามารถเอาคดีนี้ ออกไปจากชีวิตตัวเองได้เลย
เออ ๆ
แล้วทีเนี้ยครับไม่ว่าผลการสืบสวนจะเป็นยังไงก็ตามแต่ว่า ก็มีคนวิเคราะห์กันว่าวิธีการกดดัน Zodiac ของเดฟเนี่ย
อืม
รวมถึงการพยายามตามล่าหาข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับตัวฆาตกรคนนี้ ก็ส่งผลทำให้ Zodiac Killer ไม่กล้าออกมาก่อเหตุอีกครับ
อ๋อ เหรอ
เพราะว่าคดีการยิงโชเฟอร์เนี่ย
อืม
เป็นคดีสุดท้าย ที่ Zodiac Killer ก่อไว้ที่ซานฟราน
อ๋อ
อืม
อืม
แต่ถึงอย่างนั้นครับชีวิตของเดฟเขาก็มีจุดพลิกผันขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
อะฮะ
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับเพราะว่าตัวเดฟถูกสั่งให้ยุติการสืบสวนคดี Zodiac ลง
ทำไมอะ สาเหตุคือ
มันเกิดดราม่าขึ้น
อา
เพราะว่ามีคนป้ายสีใส่เดฟว่าเขาอ่ะส่งจดหมายที่เขียนเกี่ยวกับการชื่นชมตัวเองไปให้หนังสือพิมพ์ซานฟรานด้วยชื่อปลอมๆคือพูดง่ายๆคือมันเหมือนแบบ
หือ
มันมีแฟนคลับของเดฟอ่ะ
อา
ที่ชื่นชมการทำงานของเขา
ครับ
แล้วก็ส่งจดหมายที่พูดถึงแบบโอ๊ยคุณงามความดีที่เขาทำมา
เก่งมากเป็นตำรวจสุดเท่
เออในไอการสืบสวนของเดฟเนี่ยแหละ
อืม
ไปให้กับสำนักพิมพ์ไปให้กับหนังสือพิมพ์
ครับ อืม
แล้วปรากฏว่ามันดันมีคนตั้งข้อสังเกตว่าไอ้เขียนอวยขนาดเนี้ยหรือว่าเดฟมันเขียนอวยตัวเองวะ
อืม อ๋อ แต่เป็นเพียงแค่ข้อสังเกต
ใช่
ที่ไม่ได้มีหลักฐานอะไรถูกเปล่า?
ใช่แต่มันเรียกว่ามันแพร่กระจายจนเริ่มกลายเป็นดราม่าแล้วว่าเดฟทำแบบนี้เพื่ออยากได้ตำแหน่งสูงขึ้นหรือเปล่า
อืมๆ อืม
อืม คือเดฟอ่ะแล้วเดฟก็รู้สิ่งนี้รู้ข้อกล่าวหานี้
อืม อืม
แล้วเขาก็ปฏิเสธมาตลอดว่าแบบคือผมไม่ได้ทำ
ไม่ใช่นะเออ
ผมไม่ได้ทำผมจะไปทำอย่างนั้นทำไมไม่ได้เขียนจดหมายเหล่านี้ขึ้นมาเองนะแต่ในที่สุดครับ
อืม
คดี Zodiac เนี่ยก็ถูกมอบหมายให้กับตำรวจคนอื่นเอาไปทำในที่สุด
อืม
แต่ว่านะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้สืบสวนคดี Zodiac จนถึงจุดสุดท้ายอ่ะ
อืม
แต่ชีวิตของเดฟเองอ่ะก็มีแง่มุมที่สำเร็จมากๆอยู่
อืม
คือว่า เขาได้รับมอบหมายให้ดูแลคดีฆาตกรต่อเนื่อง
อืม
อีกคนหนึ่ง
ครับ
ชื่อว่า Zebra Murder
อะฮะ
โดยคราวนี้เขานำทีมแล้วก็สามารถจับตัวฆาตกรคนนี้มาลงโทษได้
อืม
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จสำคัญที่เขาได้ทำไว้
อืม
ในชีวิตการเป็นนักสืบของเขาอะ
ครับ
ทีนี้เรื่องราวของชีวิตเดฟอ่ะก็ถูกพูดมาเสมอแหละ
อืม อืม
ในฐานะตำรวจที่หมกมุ่นมากๆกับคดีของ Zodiac Killer
มีไปทำเป็นหนังด้วยไหม ใช่เปล่าเป็นแบบ
ใช่ใช่เนี่ยเขาในหนังเรื่อง Zodiac ของเดวิดฟินเชอร์ก็มีตัวละครของเดฟ
อืม
ซึ่งคนที่มาเล่นบทนี้ก็คือคุณมาร์ค รัฟฟาโล
อืม
ที่เล่นเป็น The Hulk
เออ
เออ
ครับ
จากนั้นนะครับก็ชีวิตบั้นปลายของเดฟเขาก็ยังสนใจในคดีของ Zodiac อยู่
อืม
ทุกๆวันที่สิบเอ็ดตุลาคมอ่ะ
เขาจะยังคงไปตรงนั้นเหรอ
เขายังคงขับรถไปที่จุด
อ๋อ
ที่เหยื่อรายสุดท้าย
ครับ
ก็คือคุณพอลสไตน์
อืม
เสียชีวิตเนี่ย
อืม
อยู่เสมอๆแล้วเดฟก็ได้ใช้ชีวิตอยู่จนถึงอายุแปดสิบหกปีครับ
อืม ครับ
เขาเสียชีวิตไปเมื่อวันที่หกมกราคมปีสองพันแปด
อืม
ที่ซานฟรานซิสโก
ครับ
ซึ่งก็เป็นเมืองที่เขาผูกพันแล้วก็ทำงานอย่างหนักให้กับผู้คนในเมืองนี้มาตลอดเวลาที่ผ่านมาในชีวิตนี้ครับ
อืม
ครับ
ครับ จริงๆเนี่ย ตอนแรกก็คือผมจะเล่าเรื่องของคุณเดฟเหมือนกัน
อืม เออ
แต่ว่ารู้สึกว่ามันมันน่าเศร้าเหมือนกัน ที่พอไปอ่านมาคร่าวๆ
อืม
รู้สึกว่าเขาทุ่มเทให้กับคดีนี้มาก แต่มันน่าเศร้าตรงที่เขาทำไม่สำเร็จอ่ะ เขาไม่สามารถตามจับ
ใช่
Zodiac Killer ตัวจริงได้ เพราะว่าไม่งั้นวันนี้เราก็จะได้ได้รู้ความจริงว่า
อืม
Zodiac Killer ที่ฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยมแล้วแบบ
อืม
เล่นเกมกับตำรวจมีส่งจดหมายท้าทายเนี่ยคือใครกันแน่
อืมอืม
สุดท้ายความจริงมันไม่เปิดเผย แล้วก็คุณเดฟเองอ่ะเท่าที่ไปอ่านมาก็คือเหมือนเป็นคนที่สามารถสู้กับ Zodiac Killer ได้สูสีที่สุดแหละ
อืมอืม
จะเป็นคนที่แบบดันจน Zodiac Killer จนมุม และผมก็เพิ่งรู้จากพี่โจว่าเขาเป็นคนที่ทำให้
อืม
Zodiac Killer เนี่ยถ้าเป็นจริงนะก็คือแบบก่อคดีสุดท้ายแล้วก็จบลงเพราะว่าไม่กล้าก่อคดีอีกอะไรเงี้ย
เออ
เออ
เราอะรู้สึกว่าอ่านคดีนี้แล้วอ่านเรื่องของชีวิตของคุณ Dave Toschi แล้วอะ
อืม
ก็เกิดข้อสงสัยขึ้นมาเหมือนกันว่าคุณค่าใน
อืม
อาชีพของนักสืบมันมันอยู่ที่การที่เราจะตามจับคนหนึ่งได้
เออ
อย่างเดียวหรือเปล่า
หรือว่าเราแค่ทำให้เขาหยุดฆ่าคนคนหนึ่งได้หยุดฆ่าคนได้เนี่ย
เออ
มันก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จของอาชีพแล้วหรือเปล่านะ
เออ
หรือว่าไม่ไม่จริงอันนี้เราไม่สามารถตอบได้นะ
เอออันนี้ดีเบตกันได้นะเราเรารู้สึกว่าไอ้การที่จะเป็นตำรวจนักสืบอะ
เออเออเออ อืม
แล้วเราสามารถตามจับคนร้ายได้เฮ้ยอันนี้มันเป็น
อืม ก็ achievement
เออมันเป็นเป้าหมายที่สูงสุดของการทำอาชีพนี้อยู่แล้วล่ะ
อืม อืม
แต่ว่าการที่เราสามารถสืบสวนการที่เราออก action ต่างๆที่ทำให้ความรุนแรงมันลดลงทำให้ความกังวลต่างๆในสังคมมันเบาบางลง
อืม อืม
เอ้ยมันก็มันก็ดูเป็นอีกหนึ่งงาน
เออเออ
ของคนทำอาชีพยุติอาชญากรรมเหมือนกันนะ
หรือเปล่านะ
เออ
เออแต่มันก็คือคุณเดฟอ่ะเป็นคนที่ถ้าเรา search รูปดูอ่ะ
อืม
ก็จะเป็นคนที่แต่งตัวเท่แต่งตัวดี
อ่าฮะ
เขาเป็นตำรวจที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นตำรวจที่แต่งตัวดีที่สุด
อ่าฮะ
คนหนึ่งแล้วก็แบบเขาก็ถูกนำไปเป็น reference หนังเยอะเหมือนกันนะเท่าที่เท่าที่เคยเห็นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่เคยไปอ่านมาเขาบอกว่ามีคนตั้งแบบทฤษฎีสมคบคิดว่าคุณเดฟอ่ะ
อืม
อาจจะเป็น Zodiac Killer
เอาเชี่ย
เองเลยก็ได้
<laughs> เออเนี่ยคือรู้สึกแบบรู้สึกอีหยังวะตั้งแต่ตอนที่แบบว่าเฮ้ยส่งจดหมายชมตัวเองหรือเปล่า
เออเออเอออันนี้อันนี้คือทฤษฎีสมคบคิดนะ
เออ เออเออเออ
ไม่ได้มีหลักฐานนะแล้วเท่าเท่าที่ไปอ่านมาก็เหมือนคนก็จะไม่เห็นด้วยเยอะ
เออเออ
แต่เพียงแต่ว่าเขา ก็เป็นน่าจะต่อยอดมาจากการสร้าง branding ให้ตัวเองแหละ
เออ
ว่าเขาต้องการทำสิ่งนี้ถ้าเขาเป็น Zodiac จริงมันคือการทำให้เขาแบบได้ได้รับพื้นที่สื่อเต็มที่อย่างที่เขาต้องการ
อ่า อืม
แล้วมันก็เป็นอันจบตำนานเขาไปแล้วก็จบจบ
เออ
achievement เข้าไปอะไรเงี้ย
เออคือที่พูดไม่ได้ต้องการที่จะแบบเฮ้ยลดทอนการทำงานหนักของเขา
ใช่มันแค่แค่โยนเป็นเป็นเป็นแบบทฤษฎีสมคบคิดที่ไปเจอมาเฉย
เออ เออ
ซึ่งผมก็ไม่ได้เชื่อนะ
อืม
อืม
อืมนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
น่าสนใจดี
อืมอืมอืม
เป็นชีวิตของนักสืบคนหนึ่ง
ครับ
ที่เรียกว่า เอ่อต่อสู้กับฆาตกรที่โด่งดังคนหนึ่งอย่างสูสีเออจนกลายเป็นคนหนึ่งที่
อืมอืม
empower ให้กับสังคมแล้วก็ทำให้แบบ การฆาตกรรมนี้มันมันมันเบาบางและหยุดลง
หยุดลง เออเออเออน่าสนใจ
อืม ครับ
ต้องไปดูหนังก็คือหนังชื่อ Zodiac เนาะ
Zodiac ครับ
ครับ
เดวิดฟินเชอร์
อืม
เดี๋ยวให้ทางตะกังขึ้นรูปให้
ขึ้นรูปไปให้
มีมีรูปคุณมาร์ค รัฟฟาโลเอ่อ ถ่ายกับคุณเดฟด้วย
เออ
เออ
เขาเท่เขาเท่
เขาเท่เขาเท่อยู่แต่งตัวเท่
โอเคครับ
โอเคครับก็
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
เป็นอีกตอนที่ทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของอาชีพนี้จริงๆว่ะ
อืมอืม
เออคือแบบอ่ะไม่ว่าจะจับได้หรือว่า จับไม่ได้ก็ตามหรือว่าจับได้แล้วโดนลงโทษทีหลังก็ตามแต่เราก็เห็นนะว่าเป็นเป็นอาชีพที่
อืม
มันมันจะไม่ใช่แค่แบบมาตื่นมาทำงานแล้วจบไปแต่มันต้องเต็มไปด้วยแบบ
อืม
passion แรงกล้า
อืม
ซึ่งมันอาจจะแบบบางคดีอาจจะไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าในคดีที่มันเป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือว่ามีการเสียชีวิตเกิดขึ้นอ่ะเรามักจะเห็น
อืม
drive ของของตำรวจอ่ะที่ มันดูมุ่งมั่นอ่ะและดูต้องการที่จะยุติการก่อเหตุของคนร้ายให้ได้
อืม อืม
ในแง่นึงผมคิดว่ามันคือกับ ego fight ego
อืม
ก็คือแบบว่ากูจะไม่ยอมให้มึงก่อเหตุอีกต่อไปแล้ว
อืม
กูทำทุกวิถีทางที่จะนำไปสู่สืบสวนหลักฐานรวบรวมอะไรก็ได้จับมึงให้ได้
อืม
ฆาตกรมันก็จะแบบ fight back กลับมา
อืม
แต่สุดท้ายคือเราก็จะถือหางตำรวจอยู่แล้วล่ะว่าเราอยากให้ ทุกการกระทำผิดมันมี redemption กลับมา
เออเราอยากให้คนดีชนะว่าอย่างนั้น
เออเออก็รู้สึกว่ามันมันคือเป็นพล็อตที่แบบ
อืม
อ่ามันก็เป็นพล็อตที่ inspire หนังเยอะเหมือนกันนะหนังตำรวจตามจับฆาตกร
อืม อืม
เพียงแต่ว่าวันนี้ที่เราหยิบมาคือเรื่องของคนจริงๆที่ต่อสู้เพื่อคนจริงๆด้วย
อืม
ก็อยากให้ทุกคนแบบอ่ะชื่นชมตำรวจที่เราเล่าไป
เออ เออมันมีอีกประเด็นนึงอยู่ๆก็คิดขึ้นมาว่า
อืม
เราอะพออ่านเรียกว่าเล่า อี พี นี้จบแล้วอะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้เราอยากให้มีแสงฉายไปที่
เออเออ
คนทำงานเหล่านี้มากขึ้นนะ
คนทำงานที่ดี
เออคนทำ
เหล่านี้บ้าง
ใช่แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดความคิดขึ้นมาเหมือนกัน
อืม เออ
ว่า ถ้าเขาอยู่ในแสงมากเกินไปอ่ะเขาก็ทำงานลำบากเหมือนกันนะ
อืม ก็จริงก็จริงเพราะว่าทุก
<laughs>
action ของตำรวจอะถ้าสื่อจับจ้องอะ มัน
ใช่
มันก็จะแบบเป็นเป็นปกปิดเป็นความลับจากฆาตกรไม่ได้อะ
เคยไปอ่านที่ไหนมาไม่รู้เขาบอกว่าเชอร์ล็อกโฮมอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นนักสืบจริงๆอ่ะเขาจะสืบอะไรไม่ได้เลยเว้ย
ทำไมอะ
เพราะว่าเขาทำตัวเด่นเกินไป
อ๋อ
คือแบบอยู่ๆเดินไปแล้วก็เอ้านั่นเชอร์ล็อกโฮม
เออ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 
แล้วคนก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เออ
เออ
ต้องมาต้องแฝงมาในร่างเด็กแบบโคนันอ่ะ
เออเออ
ถึงจะแบบโอ้ยเด็กเว้นนี่
เออ
เออ
ถ้าแต่งตัวแบบเฮ้ยใส่หมวกแบบนี้สูบไปแบบนี้
นักสืบ
นักสืบ
นักหนีหนีเลย
เชอร์ล็อกโฮม
ก็จริงนะ
เออ
เออแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากเป็นนักสืบก็เริ่มจากการแต่งตัวแบบ street ก่อน
อ่ะฮะ
เออเริ่มจากการแบบซื้อเสื้อผ้าคาร์นิวัล
อ่า
แล้วก็ไปเป็นนักสืบ
เออแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่นักสืบ
เออ
เขาเป็นเพื่อนแถวบ้านเรา
คนร้ายก็จะแบบไม่ไม่มีข้อสงสัยในตัวเราแล้วก็จะโดนจับ
อ่า
แล้วก็มีพิรุธอย่างง่ายดาย
อ่า อ่าใช่
ครับอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ
ทริคเล็กๆน้อยๆ
ที่
เออ
อย่าใช้เลยดีกว่า
หรือจะใส่กางเกงช้างเลยก็ได้
เออได้เหมือนกันปลอมตัวเป็นวัยรุ่น
เขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ย
TikTok
คุณนักท่องเที่ยว
เออเออเออครับผม
อ่า ครับผม
ประมาณนี้ครับเป็นไงบ้างพี่โจอัด
ครับ
ยู ซี
เฮ้ย
ซีซั่นสองศักราชที่หนึ่ง
ดีนะ สักการะ <laughs> เรียกว่า
อืม
ยู ซี the third เอ้ย ยูซี
เออ
the the อะไรวะ the second the second
The Second อืมครับ
อ่าครับ
ตื่นเต้นไหมผมผมยังตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นว่ะ
เออวันนี้ผมพูดผิดเยอะมากนอนน้อยด้วย
ตื่น ตื่นเต้นยังไม่รู้เลยว่าต้องเล่า pacing แบบไหนมันไม่เหมือนจัด Miss Universe อะ
<laughs> เฮ้ยแต่ถ้าใครชอบเรื่องที่พี่โจเล่าก็ไปฟัง Myth Universe ต่อได้นะครับ
เออได้ครับ
ครับผม
ได้ครับ
งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
ติดตามฟังรายการ Untitled Case ของเราทั้งสองคนได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะครับวันนี้พวกผมสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ